ที่คุยว่าจะเลี้ยงภูมิแต่ก็เลยพอตอนเย็นก็เลยไปฝันว่ามีผู้หญิงแก่ที่ว่าใส่ชุด
ใช่ใช่
ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย FC แฟนคลับแฟนช่องนะครับเนาะ กับเมื่อนี้กับ ทางทีมงานก็ติดตามต่อตรงจุดใดที่ว่าเลขเพิ่นเข้าๆนะครับเด้อ เพื่อเพิ่นจะได้ ฝันต่องวดบอนะครับเนาะเอากลับไปแสดงความยินดีครับตรงที่ว่าเพิ่นบอกเลขเข้ามาตลอดเพิ่นก็ได้กันครับ ได้กันหลายอยู่นะครับเนาะบางคนก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ยินดีครับกับ FC ครับทุกท่านนะครับว่าที่ได้ โชคลาภกันนะครับเนาะ บางท่านคิดว่า ได้หลายแสนกับมีนะครับเนาะได้ยินข่าวไปๆมาได้หลายแสนครับ FC ครับ เพราะว่าเพิ่นซื้อปีเกิดของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ2504ที่ได้เว้าลงไปนะครับ FC เพิ่นก็ตัดเลน2ตัวแน่3ตัวแน่เพิ่นก็ได้ ตามๆกันครับ FC ครับ ก็นี่ก็คือผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้เฮาสิมาตามต่อเจ๊หนิงกับ FC ครับ ตามต่อเจ๊หนิงเนาะครับเนาะเพราะว่าเจ๊หนิงให้มางวดที่แล้วนี่คือให้มา356บ่ครับ ก็เป็นภูมิเพิ่นมาบอกเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้กันเนาะครับเนาะ FC ครับได้กัน ตลอดประสันดาได้ ช่วงต่องวดครับ FC พ่อไสวบ่ได้มาทำคลิปเลยครับเรื่องของเจ๊หนิง เพราะว่า มาบ่ทันเนาะครับเนาะตอนนั้นก็แยกทางกันไปแต่ทีมงานก็ไกลทางไหนก็ไปทางนั้นพ่อไสวก็ไปหาปู่ปรากฏก็เลยบ่ได้แวะมาหาเพิ่นนะครับ FC ครับ เฮาสิมาตามต่อ แสดงความยินดีครับเจ๊หนิงนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ออกมา เฮ็ดปลูกสวน ปลูกดอกไม้ครับเฮ็ดสวนปลูกดอกไม้นะครับเนาะหลังจากพระตีพระหรือว่าพระ ลึกลับธุดงค์นะครับเนาะเพิ่นออกมา สึกออกมาแล้วครับ FC ครับเพิ่นก็มาทำการ ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับเนาะ FC ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ไปฟัง จากปากของเจ๊หนิงครับเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
นะครับ
ะ
สวัสดีครับเจ
เป็น
ครับ
หนิง
จังไดเนาะถือหลายบ่บางหันน่ะ
โอ้
<laughs> นิดหน่อยพอดีพอดีจ้ะ
ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับเด้อแสดง
ค่
ดีใจ
ความยินดี
ะ
นำเด้
นำครับดีใจ
อ
ค่ะ
นำครับ ผู้ที่โชคดีเนาะครับเนาะ
อัน งวดที่แล้วพี่หนิงไปได้โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ฝันว่ายังไงนะวันนั้นน่ะ
ย้อนความเนาะก็คือที่ฝันว่าวันนั้นที่คุยว่าจะเลี้ยงภูมิแต่ก็เลยพอตอนเย็นก็เลยไป
ค่ะ ใช่ใช่
ไปฝันว่ามีผู้หญิงแก่ที่ว่าใส่ชุดแบบเป็นสีขาวแล้วก็อุ้มไห
อ่า
อุ้มไหมาแล้วก็มาชี้ทะเบียนมาถามว่ารถทะเบียน536นี้ใช่รถเราไหม
อ่า
อืม
จ้า
อืม
ก็พูดย้ำอยู่นั่นแหละก็เลย เนี่ยแหละตาม
อะไรและที่จริงแล้วทะเบียน536นี่ใช้รถเราไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะทะเบียนเรา48 48
ไม่ โอ
อ่า
้
เพิ่นมาย้ำมื้อนั้นปล่อย48
ครับ
48มันบ่แม่น
เออ
เออ
เพิ่นเลยมาย้ำ
จ้า
เพิ่นเลยมาย้ำใหม่อืม
มาย้ำอีก ขนลุกอีกแล้ว
คนละ
นั่นขนลุก้ภูมิอยู่ที่ปลูกดาวเรืองเ
เออเออโอ
ค่ะ
พิ่นมาเซาได้นี่
โอ้ย ขนหัวลุกหยาบๆเลยแสดง
เพิ่น
จ้า
ว่าเพิ่นมา
มาเซาได้
โอ้
เลยเด้นี่
ค่ะนี่
ดูขนแขนแบบ
เออเออ
เออ
ขึ้นเยอะเลยนะคะไม่ใช่
โอ้
เออ
พูดเล่น
เออ
ยจริงๆ
นะ
เออ
ด้วย
ดูดิ
เห็นบ่ครับ FC ครับ
โอ้ยอีหลีอีหลี
แบบ
โอ้พ่อไสวกับขนหัวลุกตั้งเสิร์ฟเริ่มอยู่ครับบาดนี้
สองแขนเลยนะคะ
ไหนพี่หนิงขอดูหน่อยเอามาใกล้ๆ
ว่าไหนเป็นคนหัวบ่ครับ
ขนหัว
หน่อยโอ้
ลุกสองแขน
ตั้งสวบลง
ซูมซูมซูมพี่
แล้วค่ะ
โอ้นะครับพอบอกถึงยากลับมาต้องทันทีเลยครับ FC ครับ
น้อง แสดงว่าภูมินี่ฮักพี่ห
ค่ะ
อืมแมนแมนแมน
นิง
เพราะว่าคิดตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยที่มาบุกเบิก
โอ้ยขนหัวลุก
อืม
ถางป่าแล้วก็ให้รถไถมาไถก็คือคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าท่านให้โชคให้อะไรถ้าแบบว่าช่วยหนุนช่วยอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อืม
เราตั้งใจว่าจะเลี้ยงแล้วก็เอาเหมือนกับ
อ๋อ
ปรึกษาหลวงปู่ว่าจะเอา พระมาสวดด้วยเลี้ยงพระด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปู่คำตานี่บ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อปู่คำตาที่มาสวดให้วัดโนนจำปานี่ล่ะ
อืม อ๋อคือว่าแต่เลี้ยงนี่เราได้วันหรือยัง
วันนี้เดี๋ยวรอปู่กลับมาจากต่างจังหวัดก่อนค่ะก็คือเดี๋ยวจะปรึกษาปู่
อ๋อครับครับก็จะต้องปรึกษาทีหนึ่ง
ปรึกษาปู่ก่อน
ค่ะ เพราะว่าภูมิที่นี่รู้สึกว่าอยู่แล้วอบอุ่นรู้สึกว่าดีอะค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
โอ้
อืม
เพิ่นมาอยู่ข้างงวดแรกก็ถือเลย
แมนแมนแมนเออ
ค่ะ
มาทำอะไรนะพี่หนิง
มาทำสวนดาวเรืองค่ะ
โอ้ตอนนี้กำลังปลูก
อืม
ใช่ค่ะ
ลงหลุมแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมโอ้นี่บ่อัน
จังน้อยก็สิได้มาซื้อดอกดาวเรืองแม่นเจ้าอย่า
คู่ดาวเรื่องตินี่
ค่ะ
เหยียบเด้อพ่อ
โอ้ โอ้เกือบไปตั้งโอ้นี่บ่แม่นแม่นบ่ต้นแม่นบ่นี่
เดี๋ยวจะ
แม่น
ลงมะลิด้วยค่ะ
โอ้ทำไมไม่ห่างศอกหนึ่งอะ
มือใหม่ค่ะ
มือใหม่อ่ะอ๋อที่จริงแล้วห่างศอกนะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
อืมที่
ประมาณซ้ำนี่
นี่ มันดอกเล็กไง
ถามผู้ปลูกขาย
มันประมาณอยู่เท่านี้อยู่เออกันนะ ผู้คำนวณถามผู้คำนวณ
ถามผู้ปลูกขาย
อย่า อย่าเฝ้าเถียงกันฟังตัวเลขก่อนเนาะเอาตัวเลขก่อนนะครับ
โอ้อันได้ต้องวดไปค่ะเจ๊หนิง
ต่องวดยังตอนนี้ยังไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อืม
อือเหรอคะ
แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิด
อ๋อเป็นวันเกิดเดือนเกิด
เป็นวันเกิดประมาณวันที่22นี้ก็จะเป็นวันเกิดจากอายุ43ปี
จะครบ
วันที่ 22สิฮอดนี่
อ๋อ เอาเกิดปีไหนถึงอายุ23
ปีมะแม่22ค่ะ
2522
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
2522ครับ FC ครับ
วันที่22
วันที่22อีก
พ่อสอกะลงท้าย22
โอ้พศก็ลงท้าย22 โอ้โ
อายุ
ใช่ค่ะ
ถ
จักปีก่อนค่ะ
43เต็มค่ะวันที่
43 ปี
43
22นี้
4322 25 4322ครับ FC
แมน
อืม
งามเลยได้ละเลข
งามงามครับ
อาจสิเป็น
ดาวเรืองเขาด้วย
กับเขาวไล่บ้านก่อนก็ได้เนาะ
เออแมนแมน
พี่หนิงเข้ามากี่งวดแล้วครับผม ที่เน้นๆมาเนี่ยที่ตั้งแต่นับมาเนี่ย
ฮะ ถ้าเน้นๆมาก็คืองวดที่เราไม่ออกสื่อก็มีเนาะ
ครับ
อืม
หลายงวดอยู่เด้อพี่น้อง
จ้ะ ก็ประมาณ3 งวดไหม
สามงวดงวดนี้งวดที่สี่นะครับเนาะ
สามงวด
จ้ะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ภูมินี้ดีจริงๆนะ
โอ้ ครับ
มาปุ๊บก็ให้โชคเลยเนี่ยอืม
ใจดีค่ะ
อืมอืมแม่ย่าหรือว่าแม่ย่าหรือ
เป็นเหมือนแม่ย่านี่แหละ
เป็น
อ๋อ
คน
เหมือนแม่
อืม
แก่
ย่า
อืมอืม
คนแก่สูงใหญ่เหมือนคนแปดศอกสมัยเก่าอะค่ะ
อ๋อโอ้ยในขนาดเราสัมผัสเห็นนะครับ FC ครับ
แต่ว่าข้างหลัง พี่นิ้งมีต้นโพต้นนั้นเนาะ
อืม อืมเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
สิข้างใต้ต้นโพสิมีพญานาค
เต้
เจ้าของที่เพิ่นเอารูปปั้นพญานาคมาลงไว้
อืม โอ
ค่ะ
อื้ ม
อืม
พี่หนิงได้เยอะไหมครับงวดเมื่อกี้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะได้
ก็
ถึง
หลาย
นิด
แสนไหม
ยังไม่ถึงแสน <laughs> 4-5 หมื่นนี่
เออ สี่
โอ
แหละ
ห้าหมื่นโอ้
้ยขนาดไม่ถึงแสนสี่ห้าหมื่นนะครับ
ย
FC ครับอืม
ครึ่งแสน
เออครึ่งแสนไปแล้วนะครับเนาะอืม
หางวดหน้าจัดแสน
เออ
งวดถัดไปเอาเป็นล้าน
สาธุค่ะ
เออ
งวดหน้าแสนแตก
เออ
มันต้องหาทุนก่อนเนาะ
เออ
เนาะ
เราได้ทุนแล้วก็สะสมแล้วก็ซื้อไป
แมน
ค่
เออ
เรื่อยๆ
ะ
ใช่
เราถูกเราก็ซื้อหนัก
สะสมแล้วก็ขยายแปลงดอกไม้
แม่น
ใช่ค่ะ
ขึ้น อ๋อ
เจ้านายสิเป็นเจดาวเรื่องได้อพี่น้อง
จังน้อยนี่
โอ้เปลี่ยนซื้อใหม่ติ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
แม่น จะได้อุดหนุนดาวเรื่องนะพี่น้อง
อืม อืม แมน
ค่ะ
พี่หนิงเช่ากี่ไร่คะนี่
อืม
2 ไร่จ้ะ
อืม
2 ไร่ยังปลูกไม่เต็มเลย
โอ้ยังปลูกแค่ประมาณสองงาน สองงานหรือสามงานเนี่ยโอ้ไล่กว่าอยู่คุณบอก
ค่ะ
ทางเทิงก็ท่านได้ปลูกค่ะ
เออครับ
อันเบี้ยเพิ่นท่านพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ่ะเกียงได้เพิ่งลงตรงนี้
ใช่ค่ะ
แค่ประมาณหนึ่งงานโอ้หนึ่งงานได้
เมื่อนั้นเบิกทราบว่ามาปลูกซอยอยู่
เก็บทันไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องจ้างคนนะ
จ้างพ่อใหญ่สวัยพี่
ถ้าไม่ทันก็จ้าง
จ้างพ่อนะได้พ่อมาเก็บให้
ได้ค่ะ
พ่อใหญ่สวัยพ่อใหญ่สวัยออกแดดจะซื้อกันนามืดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
เดี๋ยวสิแม่เพิ่นจ้างแล้วไดบ่คุ้มเพิ่นดอกฮะ
ก็มานั่งไง นั่งชี้แล้วก็บอกว่าให้จากนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
งวดนี้ก็
บ่
เออเออ
เป็นอายุก่อนเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อายุแล้วก็วันเกิด วันเกิดเนาะ
43กับ
อืม
22 ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
ดึงลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ให้เจ๊หนิงเพิ่นแก้บนซะก่อนค่ะ
อืมอืมโอ
จ้า
เพิ่นจัง้สีปูงาอยู่นี่จังสีให้โชคอีก
อ่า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  ก็คงจะมาทำพิธีให้กับย่า
ค่ะ
จ้าเดี๋ยว
อืมเพราะว่า
พี่หนิงเฮ็ด
แจ้งไปอีกที
ทำ
อืม
นึง
วันไหนแจ้งทางช่องหน่อยเด้อจะได้มา
ค่ะ จ้า เดี๋ยวรอให้ปู่กลับจากต่างจังหวัดก่อนนะคะ
อืม อ่าอืม
ค่ะคือ
จ้าจะได้ปรึกษาปู่ว่าจะเอาวันไหนดี
อยากมาทายถ้ำตอนพี่หนิง
อืม
จ้า
แก้บนน้ำเนาะ
แมนแมน
ค่ะ
งวดนี้ก็4322ต่องวดไว้
อืม
เพราะว่าพี่หนิงยังบ่ฝัน
อืม
ถ้าฝันกับฝันคิ้วๆเนาะ
แมนอีหลี
มาบอกโค้งสุดท้าย3ตัว 356
โอ้บอกเขา
ผู้มันดีผู้
ตัดเลนเอา
อืม
มันใจดีพี่น้องอย่างนี้
อืม
แม่นค่ะ
ผู้มันใจดีดี
ปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่
ผู้เพิ่น
ว่าแต่เฮ็ดที่ดีพี่น้องเขามีเขา
เพิ่นก็เลยซอยเหลือเพิ่นก็ว่าเออ
เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
ค่ะ
อ่ะอันนั้นมันต้นหยังคือเป็นแต่
ต้นมะม่วงจ้ะ
ที่
จ้า
โอ้คือกอดกิ่งสาขาออกกว้างไงแท้
คิดว่าถ้าเลี้ยงอาจจะเลี้ยงมุมนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่า
เออ
เอาไหนคะ
เหมือน มุ
อืมมุมต้นมะม่วงนี่นะ
มต้นมะม่วงค่ะ
นี่บอก
โอ้โหนี่ต้นใหญ่ด้วย
แต่เพราะว่าไปจุดธูปตรงนั้นนะจ๊ะ
เหรอ
จ้ะ
ที่ได้อยู่ทูบตรงนั้นใช่ไหม
อืม
อืม นะครับ FC ครับ
พี่น้อง FC ครับ
เห็นบ่ครับปุ่นนะ
อยู่ภูหมกม่วงนี่เนาะค่ะงา
ค่ะ
เป็นงามเนาะเอ้ยรู้สึกว่า
ออกยาออกมาทางนี้ ค่ะมาล่อเบิ่งพี่หนิงเพิ่นจะเลี้ยงภูมินะคะแล้วก็จังคอยมาฟังตัวเลขไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
มีความรู้สึกครับ FC ครับเนาะ เพิ่นสิไปจุดตรงนั้นเป็นปลวกใหญ่จอมปลวกใหญ่อะ
มีจอมปลวกอยู่โคนอยู่จ้ะ
โอ้ครับผม จอมปลวกอยู่โคนต้นมะม่วงอยู่เนาะครับเนาะ เอา เครียดยังไงพ่อเดี๋ยวนี้แหละ
นี่พี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขของเจ๊หนิงเนาะต่องวดเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
FC ทุกท่าน4322
ซูมให้ FC ดูใกล้ๆหน่อยว่างั้นครับผมอุปโถต้นไม้ใหญ่อีหลีครับ FC
แตกสาขาพี่น้อง
แตกสาขาออกกิ่งสาขาออกไป
แม่น
นะ
เจ้าหน่อยเพิ่นก็สิต้นดาวเรืองเพิ่นก็สิแตกสาขานั่นนี่นะครับพี่น้อง
เอา FC ครับบัดนี้
บ่แม่นได้อพี่น้อง FC ทุกท่านฮะ จะขอขอบคุณ
หาที่ยัง
เจ๊หนิงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีงามๆคร
ครับ
สวัสัดีค่ะ
บ
นี่ค่ะ
ครับผม ครับ FC ครับกับบัดนี้เจ๊หนิงเพิ่นกะ คือเพิ่นได้งวดที่แล้วนะครับเนาะ ภูมิแม่ย่าไปบอกเพิ่นครับ บอกโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเพิ่นก็เลยไปซื้อ365ครับ FC เพิ่นก็ตัดเลน2ตัวเพิ่นก็ได้อยู่ ได้ ครึ่งหมื่นกว่าครับ FC ครับ เพิ่นได้หลายพอนั่นอยู่เนาะครับเนาะ FC ครับก็ยินดีครับผู้เพิ่นโชคดีนะครับเนาะแต่ละท่านละคนพ่อไสวยินดีนำเบิดทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า ฝันนั่นบ่ทันได้ฝันดอกครับเพราะว่าเพิ่นสิจัดงานวันเกิดประสันครับ FC วันเกิดของเพิ่นมื้อเท่าใดมื้อวันที่22เพิ่นเกิดพ.ศ. 2522ครับ FC ครับ2522นะครับอายุครบ43ปีวันที่22สิฮอดนี้ครับเพิ่นก็เลยว่าอันเอาลองเอาอายุแล้วก็วันเกิด ปีเกิดเพิ่นตรงกันนะครับเด้อ2122ตรงกับวันที่22พอดีนะครับเนาะ FC ก็อันนี้ครับเอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ FC ครับ ก็เป็นแนวทางให้ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะเอาไว้หยิบลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกคนทุกคนนะครับเด้อให้ได้กันทุกคนรางวัลที่1นะครับ เนาะพ่อไสวก็ ยินดีปรีดานำกับ FC ทุกท่านที่มีโชคดีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ เอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่ แนวทางซื่อๆนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ เป็นแนวทางให้ FC ทุกท่านทุกคน นะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ในคลิปนี้ต่องวดนะครับเนาะเจ๊หนิงงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ตั้งหลายหมื่นครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ